ห่วย
ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเบิดแล้วเขาสิว่า
อืม
แน่ เอาพี่เซนด้วยลูกน้อง
เฮ็ดไว้ไหม
ลูกน้องพี่เซนด้วย ลูกน้อง
น่ะ
โอ้ฝน
พี่เซนนะ
เนี่ยโอ้พี่เสียนนี่ยังผมบ่เป็นครับ
อืมซอยกันทำมาหากินตัว เนี่ยเรียกว่า เดี๋ยวไทยตอนตาบคมเนาะ
มันพับสางดาบดาบกว้าง พับสางดาบกว้างมีสามนิ้วสามนิ้วดาบไง
อืม
เอาไปอีกทีนึงก่อน เอาขึ้น เอาไป
อยากพับสามดาบไง ไม่ค่อยอันเป็น
มันสิคม ครับสามดาก
อืม พับสามทบเลยเหรอ เนี่ยมันมันพอดีเลย
เอาจับ จับ
พอหน้ามัน
จับ ไกลจับ
เอามาเลยพับสาม
อืม
พับพับนี่เลย
บ่ไกลพดโอ้ยมันด่างนี่แห้งพดตรงนี้
ดาบไง ก็เอาดาบไงให้มันคมเลย
คือบ่ป่านี่มันแล้วกัน
บ่ตัดดาบปะเท่เดียว
เอาขึ้นมาไปหาเอาโคกัน
โอ้ยมันขายมันเหรอ
เออ
หาเอาโคกัน
มีแต่ยามัน
เดี๋ยวต้องต้องเอาไหม เดี๋ยวได้เฝ้าตีนนั่นแหละ
พับสามดาบต้นเลย
แล้วก็ภาพอีกแก
บ่
บ่เดี๋ยว
พับสามเนาะเอาดาบต้นเนาะ ดาบต้นมันน่าจะได้เป็นสามสามนิ้ว
เอาดับขึ้นไปดู เดินขึ้นไปดู มันบ่ทันได้เทียงเลย
พับดึง ดึง ดึงดึงดึงมันขึ้น
บักตูมันตาบคมได้ดิไก บักตูมันตาบคมได้ดิ
ตะกี้นี่มีแต่ตูมเนี่ย
โอ้ตะกี้ก็ว่าบักตูมกาเลย
ตุ้มกายก็อย่างดิ
บ่บักตูมมันเป็นตูมกา คนละ
บักตูมอีหลี
บ่มีกระบัก
อย่าง
บักตูมอีหลี
กระบักตูมกาตัวบ่แม่นติ
ตูมอีหลี
โอ้ยบักตูมเขากินเหนียว
บ่ก็เอิ้นกับบักตูมกาได้
เมื่อมีสองตูม บ้านเจ้าที่เอาบักตูมกามาตากพม
บักตูมอีหลีบักตูมกินได้
ไม่บอกตุ่มเขาต้ม
เอ
เป็นยางมันเป็นยาง
อ มันเป็นตูมกาได้ไง
เอาแสดงว่ากาวเขาบักตูมติไปเฮ็ดกาว
กะ
เหนียวเหนียว
เอาขึ้นมาอีกหน้อยรุ่น
ข่อยเอิ้นนะข่อยเอิ้นแต่บักตูมกา
นานดึงมาอีกล่ะก็
อันนี้พับจังไง
แม่ ง
มันดึงมาตลอดแถวก้อนกับผาคนนุ้ยล่ะ
เอาคือว่าเอาขึ้นไงเนี่ย
ไปไปไกล ว่าแล้วคนตากตำแถวก้อนกับผาคนนุ้ยล่ะ
สีหมอก
เจ้า แบบมณฑลตัวนี้ แม่นบ่นี่
เออให้มันได้ชีแขกพอดี
มณฑลตัวซั่น
อีกชีพอดี
โอเคเป๊ะ หัว หัว นี่ มันนี่พอดี แล้วตัวนี้เรา พยายามเอาเอาไว้กับปะใส่ยังไง
ฮะ
เขาบอกกันที่เดียว
น้องลูกน้อง ไปหยุนน้องลูกไป
น้องนอนน้องนอน
อันที่กู
ไปกวน
กูพัดเตือนที่ว่าตกเอามาไหม
บ่คัตเตอร์มันขนมขึ้นแล้ว
นิ่มกินแล้วบ่เป็นหยัง
อืม
มีไม้ไม้บรรทัดบ่ เห็นบ่ฟ้อง
อืมเย้
ไม้ไม้บรรทัดเนี่ย
บ่บ่เป็นหยัง
ห้อง ตัดฉีดกรีดจวดทีเดียวเลย อ่าจอมโมโมเห็นบนต้นนี่ยังสีแหลมตัวนี่ เป็นยังไงวะ
อ๋อสามก่อพากันเฮ็ดโคม
ต้องเบิ่งผู้เคยเห็ดป่ะ
เฮ็ดโคมเลยพี่น้อง
เอาลูกมือสิ เออนั่นว่าจะปะจอมบ่ปะหา
คมคมแน่เด้ คมแน่
โอ้ ปลาได้สองเหมือนกันนะ แก ปลาได้สองไง
โอ้ย สำเนียงพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ